ดอกเอากระสอบซื่อ
เอาปานนั้นคุณนัทไปฟองใส่คอจักกระถุง
นี่นะคะ เป็นการยกถาดที่
โอ้ยแล้วก็หาเลยมิตรผู้เอา
เตรียมพร้อมที่จะเอาไปบ่มแล้ว หายนิดนึง
บางหัวซ้อนกันยาวๆ วัดดู สามแถวพอเอายาวสิยาว
ยาวยาว
ยาวตามยาว นั่ง ตั้งให้ตรง
มันอยากเซเด้อ
มันต่ำมันบ่เซมันบ่ล้ม
เอาให้มันตรงๆ
สูง
เดี๋ยววางข้างล่างตัวไหน
ตรงนี้มันไม่ตรงบล็อกนะ
เอาล่างก่อนก็ได้ แต่บนอีกก็ได้
เอาเลยสามแถว
ไม่พอแล้ว
สามแถวเลย ยังเลยนะ ตรง
ไอ้สูงกว่านั้นหน่อยสูงไป
เดี๋ยวค่อยเรียงขึ้นก็ได้เดี๋ยวมันจะล้มหรือเปล่าเป้ มันต้องมีตัวยึดก่อน
เอาผมว่างั้น
เดี๋ยวค่อยเรียงขึ้น กลัวมันจะล้มไง
งานงอก เดี๋ยวงานงอก
ใช่ สามแถวใช่ไหม
เสียวลื่นเหรอ
<laughs> มันหย่อนกลางจังเลยเธอ
ไม่ใช่มันต้องไป
นะ
เดี๋ยว เอาไปที จัดให้หน่อย ลื่น
สูงระดับของพี่โตขึ้นนะ
ลงไป
ตั้งฐานลงไปก่อน บอกว่าอันตั้งฐานลงไปก่อน มันจังบ่ล่ม
10